สองชิ้นสิบบาทจ้า
หมึกอะไร
ยีราฟน้ำอะไรดีคะ
หมึกอะไรล่ะ
ขอโค้กยีราฟหนึ่ง
อะไร
ขอบคุณค่ะ
ใส่ไข่มุกเลย
โค้กยีราฟใส่ไข่มุกหนึ่งพี่อ้ำ โค้กยีราฟใส่ไข่มุก นมนะครับ
เอานมหวาน
นี่ของรัฐ
ได้
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่
ป๊อป
อะไรอะห้าบาททุกอย่างเลยจ้า
ป๊อป
ครับ
นมหวานยี่สิบชิ้นใหญ่ครับ
ครับผม
เอาน้ำเปล่าหนึ่งขวด
ขอบคุณครับ น้ำเปล่าหนึ่งขวดนะคะ
พี่คะเอาชาเย็นลาวาหนึ่งแก้วไซส์กลางครับ
ไข่มุกวิปครีมเพิ่มไหมคะ
เอาวิปครีมกับไข่มุกเพิ่มครับ
ได้เลยค่ะรอสักครู่นะ
อันนี้มีลม ลาวา โตในลาวา
ขอบล็อกโค้กใส่ไข่มุกยีราฟหนึ่ง
อันนั้นภูเขาไฟสไป
ลองดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะพี่
<laughs>
น่าจะเป็นที่แอปหนูลองพร้อมเพย์ก็ได้ค่ะพี่เพราะบางคนเขาพร้อมเพย์ได้
ไม่มีครับ
ได้พี่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเมื่อกี้ลูกค้ามาไม่ได้หลายคนมาก อ๋อพี่คะถ้าเกิดโอนไม่ได้เดี๋ยวโอนให้พี่คนนี้ขอแทนก็ได้ อ๋อนะไม่เป็นไรก็ได้พี่ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ
แป๊บเดียว แม่ ไม่ไม่นี่ค่ะ สัตว์ น้ำแดง
ของพี่เป็นโกโก้ไซส์กลางไม่เพิ่ม
เราน้ำฟ้าโอ้โห
อันละห้าบาททุกอย่างเลยนะคะ ของพี่สามสิบห้าบาทพี่แบบแบบแบบไข่จะสิบบาทครับผม พิงบอม เอาเมนูให้น้องด้วยนะ โกโก้ไม่ลาวาเหมือนเดิมขอบคุณนะคะ